สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว ใครว่างก็มาดูกันเนาะ ตั้งชื่อก่อน เป็นชื่อช่องเราเหมือนเดิม แจ๋ว โอเค เริ่มเลยดีกว่า แตะเรายิง โอเค อ๋อ เป็นออโต้เนาะ แล้วเราก็เลื่อนได้ว่าเราจะยิงใคร โอ้เปลี่ยนเป็นอัตโนมัติได้ด้วย โอ้แจ๋ว กดตัวนี้เพื่อเปลี่ยนบาเรต้าเป็นโหมดที่ทรงพลังขึ้น โอ้ใช้แจ๋วได้เลย ด้านซ้ายก็คือสีแดงก็คือเป็นเลือดเราเนาะ สีฟ้าก็คือ Energy ที่ไว้ใช้กด skill ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีเดียวละ เจ็บอยู่แต่นิดหน่อย ผ่านด่านชนะแล้ว ทำไงต่อ เลือกฮีโร่ อ่ะ เลือดไปไหนอ่ะ เลือดอยู่นี่ ต้องอยู่ชั้นนั้นด้วย อ๋อ พอมีคนก็จะยืนหล่อเท่อยู่ข้างบน ใช้ skill เลย โยนระเบิดของดราตันให้ซอมบี้กลุ่มนั้น ได้ได้ได้ กลุ่มไหนอะ สองคนเองเนี่ยนะ เมื่อ MP เมื่อฟื้นฟูผ่านไปอยู่กลุ่มเพอ อ๋อ โอเค ก็ใช้เพชรได้ ผมว่าระเบิดเนี่ยใช้เวลามันเป็นกลุ่มจะดี ป้าบ แต่ไม่ใช่เป็นแต่จริงๆแล้วผมคิดว่ายิงธนูไปอะดีกว่า กลุ่มยันต่ำ5ตัวถึงจะดีนะ เท่าที่ผมคิด รู้สึกว่ายิงแค่ธนูมันก็โหดแล้ว โอเรลอัพ ฮีโร่ปอมไม้ ได้ได้ได้ ไม่อยากได้ตัวผู้หญิงกันทำไมให้แต่ตัวผู้ชายมา ไม่อยากได้ อ่ะ ยกอันเลเวลอัพ ต้องอัพรัวๆเลย โอเคผ่าน ปึ๊บ กดเข้าไป โอเค รอบนี้เป็น skill อะไรอยากเห็นจัง คือแบบมอนยังไม่โผล่มาเลยอะ เริ่มเยอะแล้ว อ๋อ อ๋อเป็นไฟเอาแจ๋ว โอ้ skill นี้ใช้ได้เลยนะ ค่อนข้างมีประโยชน์เลย อันนี้คือมีประโยชน์จริง ไอ้ skill วานไฟนี่ผมว่าใช้ได้เลย อีเวนต์วาเลนไทน์อยู่อีกแล้วเนี่ย เลยมาแล้วนะ โอ้ ไปไปไปเล่นต่อ รับของก่อนนะได้ ไปไหนอะเล่นต่อดีครับรอเลยล่ะ มีสุ่มไหม ปั๊บปั๊บปั๊บยังชิวอยู่ ง่ายๆเอายิงธนูไป ธนูไฟธนูไฟปัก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  โอ้ลีลาจัดเลย ยิงไม่วางไฟตั้งแต่เริ่มเกม โดยใช้ธนูด้วยยิงธนูไฟปัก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  เอาดีเอาดีให้ร้อนนะให้ร้อนอะ ใช้จนมานาหมดนะครับ เวลอาร์ ปลดล็อกได้ไหมไม่มีเนาะ สู้ต่อไป สู้จนกว่าเราจะสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยหาของ แต่คิดว่าคนสู้ไม่ยาก ปัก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  นี่คนนี้ไปเลย คุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้ว เฮ้ยใช้ท่าธนูไฟไปเลยครับ ปั๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ รุนแรง เราเก็บไว้ใช้ไฟอย่างเดียวดีกว่าเนาะ ไฟมันค่อนข้างดีอะชอบ เฮ้เฮ้เฮ้ แค่บอสสอนตัวไงประเด็น แต่จริงถ้าให้เลือกจริงธนูไฟดี ยิงระเบิดปับ ไม่น่าใช้ไม่แรง โอ้มีฮีโร่ต่อมาด้วย โอเคอัปเกรด อัปเกรดไปเลย มา เงินไม่พอฮะฉันก็มารับของแล้ว ไม่มีตัวซุ่ม ความเสนอจำกัดนะอะไรเอ่ย ดูวิดีโอเหรอไม่ดูจ้า ไม่เติมเหมือนเดียวเนาะ รายวันวีโอไม่เอาจ้า ก็ รู้สึก ในกาเฉย โอ๊ะ วาเลนไทน์ ตัวอยู่ แต่ไว้ก่อนเนาะไม่มีอะไร เก๋ครับเกมไม่ได้เพราะว่าตามไม่มีก็เล่นไป เอาตัวนี้ออกมา1319โอเคแต่ว่าตัวนี้โหดกว่า ต้องเป็นสกิลกดใช้ฮะ เอาเลย โอ้โห สกิลเคลียร์ด่านที่ดีมาก ไว้แบบพอมอนมาถึงบ้านแล้วเราค่อยใช้ รู้สึกสกิลดีกว่าตัวไฟเยอะเลย <laughs> มันไฟเริ่มไม่เท่าไหร่แล้ว ใช้ไปเลยแล้วกันแล้ว ประสาน จิบหายแล้ว สกิลเราใช้จนหมดอะเรากดเพลินจัดเลย มากันพึบพับ โอ้โหโอ้โห มันเราขึ้นช้ามากเลยนะตรงๆเร็วเร็วเร็วจะตายแล้ว โอ้โห โอ้โหไม่รอดไม่รอด บอกคำเดียวว่ารอดยากมากแต่ยังรอดไง เราต้องอยากกดสกิลมั่วแล้ว ไม่งั้นเราจะไม่รอดเอา วางไฟไปวางไฟได้เลย คือมันไม่มีอะไรเรากดได้ไม่ยาก คิรัวคิรัว เราให้ถึงบ้านก่อนแล้วเราค่อยกดอันติ นี่ไง ยิงไปเลยปัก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  เริ่มมารัวแล้ว แล้วก็กดไปอีกรอบนึง ปัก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  น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ใช้ธนูรัวไปเลยปักปักปักโหชิปแล้ว อันนี้คือชิปจริง เอาไปแลน โอ้โห ตึงไม้ตึงมือ โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน ค่อนข้างแบบหอมปากหอมคอเนาะ แบบเล่นให้พอรู้ใครสนใจก็ รอมาเล่นดูเนาะ เพชรสุ่มอะไรได้ไหมไม่รู้เลย นี่ใช้ทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นแบบลองเล่นง่ายๆเนาะ ก็มีระบบกิลด์ ซึ่งยังไม่ปลดล็อกก็มีแชทอะไรด้วย สำหรับใครสนใจก็ลองเล่นกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ ไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย